ตรงกันข้ามกับลำต้นทั้ง4เมล็ด รากทุกเมล็ดจะพุ่งลงข้างล่างลำต้นจะพุ่งขึ้นด้านบนรากและลำต้นจะเข้าสู่แรงโน้มถ่วงของโลก ต้องเป็นข้อ2เนาะรากลงด้านล่างและลำต้นขึ้นด้านบนต่อข้อ2ข้อ2จะชัดเจนที่สุดนะครับ ต่อไป ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวของพืชที่มีสิ่งเร้าคือสารเคมีนะครับสารเคมีเป็นสิ่งเร้าแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองนะครับดอกบัวบานเพราะว่าแสงเป็นสิ่งเร้านะครับผักบุ้งพันรั้วรั้วเป็นสิ่งเร้านั่นเองการสัมผัสเป็นสิ่งเร้า พืชหยั่งราก สู่ดินน้ำเนาะอาจจะหาน้ำหาแร่ธาตุก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน้ำเป็นสิ่งเร้าข้อ4นี่แหละการงอกของหลอดละอองเรณูอันนี้คือสารเคมีเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการงอกเข้าไปได้สารเคมีที่นี่ก็คือน้ำตาลนั่นเองนะครับน้ำตาล ใช้เวลาทำแลบเรื่องการงอกง่ายๆก็อย่างเช่นเราเอาละอองเรณูมานะครับแล้วก็มาใส่ในสไลด์แล้วก็ลองหยดน้ำตาลสารละลายน้ำตาลลงไปแล้วมันก็จะงอกได้เหมือนเกิดในสภาวะในธรรมชาตินะครับต่อข้อ4นะครับ ขอ2ข้อนะครับ การเติบโตพันไปตามรั้วบ้านของต้นตำลึงเป็นการตอบสนองต่อปัจจัยในข้อใดรั้วแน่นอนเรามาปักปุ๊บมันพันขึ้นไป น่าจะเป็นชัดที่สุดเนาะการสัมผัสถูกไหมครับการสัมผัสซึ่งมันมีอยู่ข้อเดียวนะครับแรงโน้มถ่วงก็อาจจะเกี่ยวนิดนึงก็คือเจริญขึ้นไปด้านบนเนาะหนีแรงโน้มถ่วงนะครับเป็นข้อ1นะครับต่อข้อ1ต่อไปนะครับข้อใดไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่เกิดจากแรงดันเต่งนะครับขีดคำว่าเต่งไว้ก่อนนะครับเต่งเนี่ยแปลว่าเกี่ยวข้องกับปริมาณน้ำแล้วล่ะนะครับปริมาณน้ำนะครับ เช่นน้ำมากก็เต่งน้ำน้อยก็เหี่ยวนะครับข้อไหนไม่ใช่การเคลื่อนไหวของพืชที่มีผลจากแรงดันเต่งนะครับ ข้อไหนไม่น่าจะเกี่ยวกับปริมาณน้ำเลย ตีไมลาก็ใช่เนาะเราไปสัมผัสไมลาปุ๊บมันก็สูญเสียแล้วใบก็เลยหมุนได้นะครับต้อยติ่งแตกปุ๊บนะครับเหมือนเราเล่นตอนเด็กเนาะ ดูโบราณมากนะครับเล่นต้อยติ่งนะครับดอกกุหลาบบานน่ะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องแรงดันในเซลล์ของมันเหมือนกันนะครับข้อที่ไม่เกี่ยวเลยคือข้อ1นะครับการพันหลักต้นพลูด่างอันนี้การสัมผัสชัดๆเลยนะครับการสัมผัสส่วนการงอกนี่คือสารเคมีเป็นสิ่งเร้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปริมาณน้ำนะครับ ข้อ4ขอตอบข้อ1นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเบรกกันนิดนึงเนาะนะครับคือตอนนี้ผมเริ่มหิวน้ำ <laughs> น้ำเริ่มหมดนะครับ ขอต่อเรื่องเจเนติกนะครับพันธุศาสตร์นะครับบทนี้ก็อย่างที่บอกน่าจะยากหน่อยนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจเรา get แล้วก็จะทำข้อสอบได้เพราะว่ามันจะออกเชิงคำนวณนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่บทลบคูณหารเนาะมันก็ใช้ความเข้าใจเรื่องความน่าจะเป็นนะครับดูข้อ1เลยนะครับสารพันธุกรรมเป็นสารประเภทใดอันนี้ไม่ยากเลยก็คือ DNA RNA เป็นสารประเภทกรดนิวคลีอิกนะครับตอบข้อ 4 อย่าง DNA ก็มาจากคำว่า deoxyribonucleic มันคือกรดนิวคลีอิกนั่นเองนะครับ deoxyribonucleic นะครับตอบข้อ 4 นะครับต่อไปข้อ2อันนี้ถ้าเราเห็นแผนผังแบบนี้เรียก pedigree นะครับ pedigree นะครับแผนมา pedigree ก็คือการเขียนแผนผังพันธุกรรมออกมานะครับสี่เหลี่ยมแทนผู้ชายผู้ชายหน้าเหลี่ยมจะไม่ง่ายนะครับผู้ชายหน้าเหลี่ยมผู้หญิงหน้ากลมนะครับสี่เหลี่ยมผู้ชายวงกลมผู้หญิงนะครับมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะที่เราระบายแปลว่าคนนั้นหมายความว่ามีลักษณะที่เราต้องการศึกษานะครับ ถ้าเราระบายเมื่อไหร่เนาะแปลว่ามีลักษณะที่เราต้องการศึกษาไม่ได้แปลว่าด้อยนะครับไม่ได้แปลว่าด้อยส่วนใหญ่เราชอบไปจำว่าระบายต้องเป็นด้อยจริงๆแล้วเด่นก็ได้ด้อยก็ได้แล้วแต่เรื่องนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนไหนมีลักษณะนั้นตัวอย่างเช่นข้อนี้เขาบอกเรื่องนิ้วเกินก็แปลว่าคนไหนนิ้วเกินก็ระบายคนนั้นเพราะฉะนั้นไม่ยากเนาะนะครับในชีตพอจะมองเห็นไหมครับเดี๋ยวเราใส่สีเข้าไปเนาะเห็นชัดๆหน่อย สีดอกออกมาสีไฮ โอเคนะครับตรงนี้เนาะที่เราระบาย โอเคแล้วก็ไล่ไปตามข้อสอบเลยนะครับผู้ชายคนหนึ่งนิ้วเกินสี่เหลี่ยมระบายนะครับแต่งงานกับผู้หญิงนิ้วปกติผู้หญิงวงกลมปกติก็ไม่ระบายนะครับก็น่าจะเป็น3หรือ4นะครับมีบุตรชายคนหนึ่งการมีลูกก็เขียนต่อลงมาด้านล่างนะครับลูกคนผู้ชายนะครับ นิ้วปกติและบุตรสาวคนหนึ่งนิ้วเกินตอบข้อ3นี่ไม่ยากเนาะไล่ไปตามเพดิกรีเลยนะครับผู้ชายปกติผู้หญิงเกินก็ระบายคนนั้นไว้นะครับนิ้วเกินเป็นเด่นหรือเป็นด้อยทราบไหมครับนิ้วเกินลักษณะเด่นนะครับนิ้วเกินเป็นเด่นเนาะนะครับ คือมันมีมากกว่าเรา <laughs> เรามี5นิ้วมี6นิ้วก็ถือว่าเด่นนะครับลักษณะเด่นต่อไปข้อ3นะครับสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นพาหะของทาลัสซีเมียนะครับโอกาสที่ลูกคนแรกจะเป็นทาลัสซีเมียมีโอกาสเกิดเท่าไหร่นะครับจริงๆถ้าเราเคยสอนเลยทบทวนก็จะคุ้นมากง่ายมากนะครับทาลัสซีเมียเป็นลักษณะด้อยนะครับลักษณะด้อยการพาคำว่าพาหะก็แปลว่าเขียนยีนก็คือเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราจะเอาง่ายๆคือตัว A ก็ได้นะครับA ใหญ่ A เล็กแบบนี้คือการเขียนยีนที่เรียกว่าพาหะพาหะก็แปลว่าคนที่มียีนด้อยแฝงมานะมียีนด้อยแฝงมานะครับหรือจะเขียนตัว T ก็ได้แล้วแต่จริงๆส่วนใหญ่เขานิยมใช้ตามอักษรภาษาอังกฤษอย่างเช่นทาลัสซีเมียก็ตัว T แต่เราจะเขียน A ก็ได้นะครับใช้เวลาคำนวณนะครับสมมติเราบอกว่าพาหะแต่งงานกันนะครับอันนี้คุณครูน่าจะพอคุณครูถ้าได้สอนเรื่องนี้เนาะแล้วก็แค่จับคู่เนาะนะครับ เวลาจับคู่ก็ง่ายๆนะครับหน้าคู่หน้าหน้าคู่หลังหลังคู่หน้าหลังคู่หลังนะครับหน้าคู่หน้าจะได้ออกมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่นะครับหน้าคู่หลัง A ใหญ่ A เล็ก เสร็จแล้วก็ไปหลังคู่หน้าบ้างนะครับเปลี่ยนสีแล้วกันหลังคู่หน้านะครับเอาตัวใหญ่ขึ้นก่อนนะ A ใหญ่ A เล็กแล้วก็หลังคู่หลัง A เล็ก A เล็กนะครับถ้าคุณครูถนัดหรือ คิดในใจได้ก็ไม่ต้องโยงเส้นก็ได้เนาะการโยงเส้นแค่รู้ว่าอ๋อคู่ใครคู่ใครแค่นั้นเองนะครับเขาถามว่าจะเป็นโรคเขาว่าเป็นโรคคือลักษณะด้อย A เล็ก A เล็กนะครับเป็นลักษณะด้อยเกิดขึ้นโอกาส1ใน4ส่วนนะครับหรือเปอร์เซ็นต์ก็ 25% นะครับตอบข้อ2เนาะ1ส่วน4ก็คือ 25% ที่เหลือคือคนปกตินะครับผมย้ำว่าคนพาหะเนาะคนที่พาหะนับเป็นคนปกตินะครับพาหะนับเป็นคนปกติงั้นโอกาสเกิดโรคแค่ 25% 1ใน4ส่วนนะครับ โอเค ต่อไปข้อ4นะครับพันธุกรรมใดอยู่บนออโตโซมออโตโซมแปลว่าโครโมโซมร่างกายนะครับยีนต้องอยู่บนโครโมโซมแต่โครโมโซมมี2อย่างโครโมโซมร่างกายและโครโมโซมเพศนะครับจริงๆเราควรจะจำโครโมโซมเพศจะง่ายหน่อยเพราะว่าโครโมโซมเพศมีไม่กี่โรคนะครับนอกนั้นจะอยู่บนโครโมโซมร่างกายนะครับโครโมโซมเพศผมจะสอนวิธีการจำง่ายๆนะครับโครโมโซมเพศเนี่ยจะมีแค่4โรคเด่นๆที่อยู่บนโครโมโซม X ให้จำว่าสระอี4ตัวสระอี4ตัวสี ฮี จีแล้วก็ลีบนะครับ อันนี้เป็นลักษณะด้อยยีนด้อยบนโครโมโซมเพศก็คือโครโมโซม X นะครับยีนด้อยบนโครโมโซม X นะครับสีฮีจีลีบอันได้แก่เดาได้ไหมครับตาบอดสีนะครับตาบอดสีดู choice ใน choice นะครับ choice 3เนาะตาบอดสีฮีมาจากฮีโมฟิเลีย choice 4นะครับฮีโมฟิเลียแปลว่าโรคเลือดไหลไม่หยุดนะครับฮีโมฟิเลีย G อ่ะ G อยู่ choice 2ครับมันชื่อย่อว่าโรค G6PD นะครับ G6PD ภาวะพร่องเอนไซม์ชื่อยาวๆนะครับกลูโคส 6 ฟอสเฟต dehydrogenase G6PD อาการก็คือแพ้อาหารบางชนิดตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือแพ้ถั่วปากอ้านะครับเราจะเรียกง่ายๆว่าโรคแพ้ถั่วปากอ้านะครับโรค G6PD นะครับขาดเอนไซม์กลูโคส 6 ฟอสเฟตชื่อยาวมากนะครับส่วนลีบแปลว่าแขนขาลีบอาการแขนขาลีบที่เกิดจากพันธุกรรมนะครับพวกนี้จะเป็นยีนด้อยบนโครโมโซมเพศงั้นถ้าเราจำสีฮีจีลีบได้ก็ตอบโครโมโซมเพศแต่เขาถามโครโมโซมร่างกายตอบข้อ1ทาลัสซีเมียนะครับเป็นโครโมโซมร่างกาย ต่อไปข้อ5ครับตาบอดสีพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงเพราะอะไรนะครับตาบอดสีที่ข้างล่างเราเขียนแล้วนะครับสีฮีจีลีบเป็นยีนด้อยบนโครโมโซม X นะครับเมื่อเป็นยีนด้อยบน X ผู้ชายมี X กี่ตัวนะครับ ผู้ชายเป็น XY ผู้ชายมี X เพียงแค่โครโมโซมเดียวจึงมีโอกาสเป็นมากกว่าเพศหญิงนะครับตอบข้อ1ตาบอดสีเป็นยีนด้อยบนโครโมโซม X พิมพ์สลับตกนะครับเป็นยีนด้อยบนโครโมโซม X ผู้ชายมี X เพียงโครโมโซมเดียวนะครับห้ามจำผิดนะครับบางคนบอกจะเรียกว่าผู้หญิงมีตั้ง 2X ก็ต้องเป็นมากกว่าถูกไหมจริงๆแล้วผู้หญิงมี 2X ถ้ามียีนด้อยก็จะไม่แสดงออกนะครับเป็นแค่พาหะเนาะนะครับมันต้องมียีนด้อยทั้ง2ยีนนะครับแต่ผู้ชายเมื่อมียีนด้อยปุ๊บเป็นเลยทันทีมันก็เลยมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้หญิงมี X 2X มียีนด้อย1อันเป็นแค่พาหะนะครับก็เลยตอบผู้ชายก็ซวยหน่อยเนาะมีโอกาสเป็นมากกว่านะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องหมู่เลือดบ้างพ่อหมู่เลือด O แม่ AB ลูกจะกรุ๊ปอะไรนะครับ O กับ AB แต่งงานกัน A หรือ B เท่านั้นเนาะง่ายแล้วอุณหท่านคิดในใจได้เลยนะครับ O แต่งกับ AB ได้ O ได้ A หรือ B จริงๆ O ก็คือคิดง่ายเนาะ O ไม่มีค่านะครับเป็นยีนด้อยงั้นแต่งออกมาก็ได้ไม่ A ก็ B ได้แค่2กลุ่มเท่านั้นเองนะครับได้แค่2กลุ่ม แต่ถ้าเราจะคำนวณแบบเวอร์ชันเต็มๆเนาะกรุ๊ป O เขาจะเขียนยีนว่า I เล็กกับ I เล็กนะครับนี่คือยีนของคนกรุ๊ป O นะครับส่วนคนกรุ๊ป AB ก็จะได้ยีนเขียนว่า IA และ IB นี่คือการเขียนยีนที่ถูกในเรื่องหมู่เลือดนะครับคนกรุ๊ป O อ่ะเป็นยีนด้อยแทนด้วยตัวเล็ก I เล็ก I เล็กไม่มี IO นะครับไม่มี IO ส่วนคนกรุ๊ป AB มี I ใหญ่ห้อยตัว A I ใหญ่ห้อยตัว B อ่านว่า IA IB นะครับเวลาเราจับคู่กันคุณลองโยงเส้นเข้าหากันเนาะเราก็จะได้แค่2อย่างคือ IA I เล็กแล้วก็ IB I เล็กก็แทนด้วยคนกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B เท่านั้นนะครับ นี่คือคนกรุ๊ป A แล้วก็คนกรุ๊ป B นะครับได้แค่2กรุ๊ป จึงตอบข้อ3นะครับ เราไปเร็วนิดนึงเนาะข้อความใดถูกต้องมากที่สุดนะครับ mutation choice 1 choice 2แปลภาษาไทยว่าการกลายพันธุ์นะครับการกลายพันธุ์เรียก mutation นะครับเช่นมะเร็งก็ถือว่าเป็น mutation อย่างหนึ่งเนาะนะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้นะครับที่เกิดได้ครับเกิดได้ตามธรรมชาตินะครับ mutation ให้ลักษณะที่ไม่พึงประสงค์เท่านั้นผิดนะครับการกลายพันธุ์มีทั้งดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับเช่นได้พืชพันธุ์ใหม่ ดีขึ้นหรืออาจจะทำให้เกิดโรคก็ถือว่าไม่ดีก็ได้นะครับสารอะฟลาท็อกซินจากเชื้อราทำให้เกิดการกลายพันธุ์สูงขึ้นถูกตอบข้อ3นะครับอะฟลาท็อกซินที่ชอบยกตัวอย่างบ่อยเนาะก็คือสารพิษที่เกิดจากเชื้อราในถั่วนะครับถั่วลิสงเนาะนะครับถั่วลิสงที่มีความชื้นมันก็จะมีราขึ้นและอีราตรงนี้แหละเป็นตัวผลิตอะฟลาท็อกซินที่ทำให้เกิดมะเร็งตับนะครับเป็นมะเร็งที่ตับนะครับเชื้อรา อยู่ในถั่วลิสงนะครับ ส่วนการผันแปรทางพันธุกรรมเกิดจากการกลายพันธุ์เท่านั้นแบบผิดเกิดได้หลายสาเหตุเนาะอาจจะการคัดเลือกในธรรมชาติก็ได้ก็ทำให้เกิดการแปรผันทางพันธุกรรมหรือการผสมพันธุ์ก็ได้มันหลายสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อ3นะครับ ข้อ8ข้อใดเป็น GMO รู้ได้เลยว่าเป็น GMO ต้องมีการตัดต่อยีนนะครับคำว่า GMO คือสิ่งมีชีวิตที่ผ่านกระบวนการตัดต่อยีนเรียบร้อยนะครับแล้วเราจะรู้ไงว่าตัดต่อยีนคุณสังเกตไงว่ามันจะมียีนอื่นที่ไม่ใช่ยีนของมันเช่นยีนตัว A มียีนของ B สมมติน้องหมามียีนของแมวแบบนี้ตัดต่อแน่นอนแล้วเราเห็นจาก choice เนี่ย choice มันก็จะบอกอยู่แล้วว่าอะไรมียีนที่ไม่ใช่ยีนของมันคำตอบเป็นข้อ อันนี้มันพิมพ์จนมองไม่รู้ตัวอันนี้ต้นเนาะต้นเป้าน้อยชื่อต้นไม้นะครับไม่โทเนาะต้นเป้าน้อย คำตอบคือข้อ1นะครับเพราะแบคทีเรียมียีนของใครคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับแบคทีเรียจะมียีนคนได้ไหมไม่ได้แปลว่าต้องตัดต่อยีนใส่เข้าไปนะครับเขาเอาไว้ผลิตอินซูลินก็คือรักษาเบาหวานนะครับการรักษาเบาหวานก็คือใช้แบคทีเรียเป็นตัวผลิตฮอร์โมนเพราะเราเอายีนใส่เข้าไปนะครับ ส่วนข้ออื่นไม่ใช่เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือต้องจำความหมายเนาะเพราะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยไม่ใช่ตัดต่อยีนฉายรังสีคือแค่กลายพันธุ์ไม่ใช่ตัดต่อยีนนะครับเมล็ดลีบหมายถึงเป็นหมันไม่ใช่ตัดต่อยีนนะครับเมล็ดลีบคือเป็นหมันนะครับ ต่อไปข้อ9นะครับข้อใดถูกต้องที่สุดไม่ถูกต้องเริ่มเบอร์นะครับข้อใดไม่ถูกต้อง1รังสีหรือสารเคมีบางชนิดทำให้เกิดการกลายพันธุ์ถูกนะครับ mutation ที่เกิดกับโครโมโซมเพศเท่านั้นขีดใต้ครับโครโมโซมเพศเท่านั้นจะถ่ายทอดได้ผิดโครโมโซมร่างกายก็ได้โครโมโซมเพศก็ได้แต่โครโมโซมนั้นต้องอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์นะครับเห็น choice 3นะครับวงไว้ก่อนโครโมโซมจะเป็นเซลล์โครโมโซมร่างกายหรือโครโมโซมเพศก็ได้แต่ต้องอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์แล้วผมแปลง่ายคือต้องอยู่ในสเปิร์มต้องอยู่ในไข่นะมันถึงจะสามารถถ่ายทอดได้นะครับอย่างข้อ3ถูกข้อ4ไม่ทราบสาเหตุเป็นไปได้งั้นตอบข้อ2ผิดนะครับผิดคำว่าเท่านั้น ร่างกายก็ได้โครโมโซมเพศก็ได้นะครับ ต่อไปข้อ11ครับ11เนี่ยจะคล้ายๆข้อเมื่อกี้คือคำนวณเนาะแต่เขาออกเป็นเรื่องผิวเผือกนะครับผิวเผือกก็คือยีนที่ไม่ผลิตนะครับเม็ดสีออกมาเนาะเมลานินนะครับ เขาให้ A เล็กก็บ่งบอกว่าอ๋อยีนด้อยนะครับผิวเผือกคือด้อยงั้นคนดำคือเด่นนะอย่าลืมนะครับคนดำคือเด่นนะ เขาบอกว่าครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ปกติแต่ลูกคนแรกเป็นเผือกคนต่อไปจะปกติเท่าไหร่ พ่อแม่ปกตินะครับถ้าผมเขียนง่ายๆก็คือพ่อแม่ปกติก็ต้องมียีนเด่นตัวใหญ่ถูกไหมครับแต่เขาบอกว่าลูกเป็นเผือกได้ไงอ่ะลูกเป็นเผือกแสดงว่าพ่อแม่ก็ต้องเป็นอะไรนะครับ เนี่ยพาหะถูกไหมครับพ่อแม่ต้องมียีนแฝงออกมาถูกไหมครับจนทำให้ลูกคนนี้ออกมาเป็นเผือกได้ แต่เขาถามลูกคนต่อไปเราก็เอาอันนี้มาผสมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ผมเขียนให้ดูว่าอ๋อพ่อแม่ปกตินะแต่ลูกเป็นเผือกได้แต่ว่าพ่อแม่ต้องมียีนแฝงมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็คำนวณเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ครับ A ใหญ่ A เล็กคูณ A ใหญ่ A เล็กนะครับเราก็หามาเลย ลองโยงเอาเองนะครับหน้าคู่หน้าหน้าคู่หลังหลังคู่หน้าแล้วก็หลังคู่หลัง A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กและ A เล็ก A เล็ก ถ้าเราทำบ่อยเราจะเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเนาะเขาถามว่าปกตินี่ไงครับปกติเพราะว่าคนนี้เป็นโรคนะครับคนสุดท้ายนี่เราก็ต้องตอบ3ใน 4 75% นะครับ
3 ใน 4
75% อันนี้ถือว่าไม่ยากนะครับงั้นคุณครูขั้นที่อาจจะลืมเรื่องการโยงเส้นก็เดี๋ยวเราไปทวนลองโยงอีกรอบเนาะหน้าคู่หน้าหน้าคู่หลังหลังคู่หน้าหลังคู่หลังโยงให้ครบคู่นะครับต่อไปการเกิด mutation คือการกลายพันธุ์เปลี่ยนแปลงองค์ประกอบใดของ DNA นะครับสิ่งที่เป็นตัวกำหนดนะครับพันธุกรรมของเราคือเบสนะครับลำดับเบสตอบข้อ2นะครับลำดับเบส DNA เนี่ยมันจะมีเบส4ตัวนะครับมีตัว A ตัว T ตัว C แล้วก็ตัว G นี่คือเขาเรียกลำดับเบสนะครับ A T C G 4 ตัวแต่ถ้าเราเบสมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับมันก็จะทำให้เราสร้างโปรตีนผิดปกติคือไงเขาเรียกว่ากลายพันธุ์นั่นเองนะครับ มันจะมีเบสทั้งหมด4ชนิดส่วนในมอต้นเนี่ยเรายังไม่ได้เรียนเรื่องของการอ่านถอดรหัสอันนั้นมันจะเป็นแบบชีวะในมปลายนะครับแต่มต้นเนี่ยเด็กควรจะรู้จักเบส4ตัวนี้แล้วว่ามันเป็นตัวกำหนดนะครับกำหนดโปรตีนในร่างกายของเรานะครับ ต่อไป13ครับข้อใดไม่สามารถตรวจลายพิมพ์ DNA ได้นะครับปกติ DNA ต้องอยู่ทุกเซลล์ถูกไหมครับ ยกเว้นเซลล์ที่มันสลายหรือเสียหายไปแล้วเราจะตรวจไม่ได้ถูกไหมครับ สมมติเซลล์มันนิวเคลียสมันแตกสมมตินะครับนิวเคลียสมันแตกออก DNA ก็หลุดออกไปแล้วสมมตินะครับมันตรวจไม่ได้แล้วงั้นปกติเขาตรวจจากเลือดเนาะการตรวจที่ง่ายสุดคือตรวจจากเลือดนะครับแต่เขาถามว่าข้อไหนตรวจไม่ได้ กระดูกเลือดน้ำเหลืองปลายเส้นผมนะครับ คำตอบคือปลายเส้นผมนะครับมันเป็นข้อสอบหลอกนะครับว่าปลายเนี่ยตรวจไม่ได้เพราะเวลาตรวจเขาตรวจที่โคนเนาะโคนเส้นขนที่ปลายตรวจไม่ได้เพราะว่าผมแตกปลาย เซลล์ตายไปแล้วเรียบร้อยถ้าเขาว่าแตกเนี่ยหมายถึงว่าเซลล์อาจจะแตกไปแล้วนะครับมันก็เลยตรวจยากมากนะครับเซลล์มันเสียหายไปแล้ว14นะครับโครโมโซมในเซลล์ร่างกาย46แท่งระหว่างการแบ่งเซลล์แต่ละโครโมโซมประกอบด้วยกี่โครมาติด เมื่อเช้าเราเจอไปหนึ่งรอบเนาะโครมาติดแปลว่าซีกปาท่องโก๋1ตัวมี2ซีก2โครมาติดนะครับมันเหมือนจะเป็นหลอกนิดนึงนะครับบางคนเอามาคูณ2จริงๆแล้วหลอกตรงที่ว่าแต่ละโครโมโซมก็แปลว่าถามแค่แท่งเดียวนะครับแต่ละโครโมโซมก็ต้องตอบว่า2โครมาติดตอบข้อ1นะครับก็คือ1ปาท่องโก๋มี2ซีกนั่นเองแล้วมันจะให้46มาทำไมเนาะ เอามาหลอกเรานะครับบางคนจะตอบ92ไม่ใช่นะเขาถามว่าแต่ละโครโมโซมก็มี2ซีกนั่นเองนะครับ15ครับหมู่เลือดคู่ใดพ่อแม่ลูกจะต้องกรุ๊ปเดียวกันง่ายมาก เพราะเป็นยีนด้อยพ่อด้อยแม่ด้อยลูกต้องด้อยคือกรุ๊ป O ตอบข้อ4อย่าลืมนะครับพันธุศาสตร์กรุ๊ป O คือยีนด้อยพ่อด้อยแม่ด้อยลูกต้องด้อยงั้นพ่อ O แม่ O ลูกต้อง O 1,000,000%นะครับเป็นกรุ๊ปอื่นไม่ได้นะ ถ้ากรุ๊ปอื่นคือลูกคนข้างบ้านนะครับพ่อ O แม่ O ลูก A ไม่ได้ละผิดนะครับ16การเปลี่ยนแปลงในข้อใดเกิดกับพืชดัดแปลงพันธุกรรมการ GMO ต้องตัดต่อยีนขอไข่ชัดเจนมากครับมียีนใหม่ถูกต้องยีนเป็นตัวกำหนดโปรตีนยีนใหม่โปรตีนต้องใหม่ถูกขอไข่และขอควายตัดต่อยีนโครโมโซมเพิ่มไหมครับ เราตัดต่อแค่ยีนซึ่งเราไม่มีเกี่ยวกับโครโมโซมงั้นจำนวนจะไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกับจำนวนโครโมโซมโครโมโซมต้องเท่าเดิมเพียงแต่เราแค่เปลี่ยนยีนแค่นั้นเองนะครับตอบข้อ2ขอไข่และขอควาย ถ้าโครโมโซมเพิ่มด้วย O หนักเลยนะครับ กลายพันธุ์อย่างรุนแรง17นะครับพันธุกรรมใดที่ยีนอยู่บนโครโมโซมเพศเมื่อกี้ผมสอนวิธีการจำง่ายๆละสีมีจีรีบสระอี4ตัวตาบอดสี นอกนั้นไม่ต้องไปท่องเนาะนั่นคือโครโมโซมร่างกายนะครับนิ้วเผือกนิ้วเกินทาลัสซีเมียนะครับ18ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของ DNA นะครับมันไม่ใช่แน่นอนเพราะว่ามันเป็นอาหารนะครับ กรดอะมิโนไม่ใช่เลยนะครับนอกนั้นเป็นองค์ประกอบของ DNA นะครับมี3อย่างมีน้ำตาลมีเบสมีฟอสเฟตน้ำตาลเบสฟอสเฟตนะครับองค์ประกอบ ต่อไป19ข้อนี้ออกซ้ำเดิมนะครับสามีภรรยาเป็นพาหะทาลัสซีเมียลูกคนแรกไม่เป็นเท่าไหร่เหมือนข้อเมื่อกี้เราทำไปแล้วครับ3ใน4จำได้ไหมครับจำหรือคุณครูถ้าคุณครูจำได้จะง่ายมากคือถ้าพาหะแต่งงานกันก็3ใน4คือปกติแล้วก็1ใน4คือเป็นโรคนั่นเองนะครับถ้าจำนี้ก็ได้ก็จะง่ายขึ้นโดยไม่ต้องคำนวณละถ้าพาหะกับพาหะแต่งงานกันนะครับจะปกติ3/4แล้วเป็นโรค1ใน4นะครับ เพราะว่ามันชอบออกพาหะแต่งงานกันนะครับ เราไป20นะครับผู้หญิงคนหนึ่งกรุ๊ป A มีลูกกรุ๊ป O อ้างว่าเป็นลูกของชายกรุ๊ป AB นะครับผู้ชายคนนี้สามารถปฏิเสธข้อกล่าวหาได้หรือไม่ ถามซับซ้อนเนาะยิ่งกว่าสืบข้อมูลสืบคดีนะครับ ถ้าเราคิดไม่ออกครับเราก็ลองเขียนก็ได้ครับว่า พ่อที่เขาบอกว่าเป็นคนนี้เป็น AB เนาะแล้วไปแต่งงานกับคนกรุ๊ป A แล้วมีลูกเป็นคนกรุ๊ป O เขาถามว่าผู้ชายคนนี้เขาปฏิเสธได้หรือไม่ได้นะครับ เราก็ต้องวิเคราะห์ย้อนกลับไปนะครับเราก็